สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมพ่อมด JK สำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่อง ผ่าตัดตานะครับ ก็คือวันนี้ทาง โรงพยาบาล ที่อยู่ในตัวจังหวัดนะครับ โทรมาคุยกับแดดนะครับ แล้วก็ จริงๆเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าแดดทักผมมาใน Messenger นะครับ ทักมาว่าทางโรงพยาบาลที่นู่นนะโทรมาหาเขานะ คุณพร้อมหรือยังที่จะทำการผ่าตัด นะครับ ผมก็ตอบกลับเข้าไปว่า พร้อมแล้วนะครับ I'm ready นะแล้วเขาก็กดถูกใจมา แล้วเขาก็ บอกวันมาเลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า ทางโรงพยาบาลเขาโทรมาถามว่า คุณจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ แดดก็คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สรุปแล้วก็คือได้ผ่าตัดนะครับ เป็น เดือนจูนเดือนมิถุนายน นะครับ วันที่ 6 ก็รู้สึกว่าจะเวลาเนี่ยน่าจะเช้ามากนะครับ เพราะว่าเห็นแดดบอกว่า จะต้องไปนอนค้างที่แถวนู้นนะครับ เพราะว่ามีผ่าตัดในตอนเช้า เพราะว่าเขาก็ ถ้าเกิดว่าขับรถจากบ้านไปเนี่ยมันก็ประมาณ2 ชั่วโมง นะแต่คิดว่าน่าจะเช้าเพราะว่าแดดไม่ได้บอกเวลาผมมานะครับ แต่ก็ถ้าตามแผนก็น่าจะประมาณนั้น นะฮะก็ ดีใจนะครับแดดเขาก็ดีใจนะ แล้วก็ ผมก็แจ้งกับทาง หัวหน้างานนะครับ ทางโฟร์แมน เขาก็ถามรายละเอียดนะครับว่า คุณผ่าตัดอะไรยังไงนะครับผมก็คุยไม่ค่อยเป็นหรอก อธิบายวาดรูปอะไรไปมั่วๆให้เขาดูนะ แล้วก็ใช้ translate บ้างอะไรบ้าง เขาก็พอที่จะเข้าใจนะครับ แล้วก็แดดเขาก็ทำการ ส่งอีเมลไปแจ้งกับทาง supervisor supervisor ก็ ลงบันทึกไว้ใน ปฏิทินของเขา แล้วก็ แอปพูฟ ในการลาของผมเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเห็นแดดบอกว่าเขาจะต้อง ให้ผมลางานเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์อย่างต่ำนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็คือต่ำๆเนี่ย2 อาทิตย์ แล้วแดดเขาก็เป็นห่วงเรื่อง ค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ หลังจากที่ซื้อบ้านแล้วเนี่ย ก็รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นะครับ รายได้หลักๆก็คือมาจากทางผมคนเดียว นะเพราะว่า ทุกวันนี้ผมก็ให้ลูกช่วยอยู่นะ ก็ลูกมีรายได้ก็ให้เขาช่วย จ่ายค่าข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ แดดเขาก็เลย เป็นห่วงนิดนึงนะครับ แล้วผมก็เลยคุยกับลูกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่จะไปผ่าตัดตานี่แหละ ลูกก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าเดี๋ยว จะมีการผ่าตัดตาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า มันจะต้องหยุด นานสักเท่าไหร่ นะครับ ก็ ให้ลูกๆช่วยในจุดนี้ไปในช่วงนั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่ารายได้ <laughs> ทุกวันนี้มันได้มาก็คือจาก OT ทั้งนั้นเลยนะครับรายได้หลักๆก็ประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ มี FC คอมเมนต์มาถามนะครับจาก รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ผมมาอัปเดตเรื่องดวงตาล่าสุดนะฮะ ก็ถามเกี่ยวกับเรื่อง ยาหยอดตานะครับว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะฮะอยากให้รีวิวตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปรีวิวตอนที่ผม ทำการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ได้ยาตัวไหน มาหยอดบ้างอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า มีตัวไหน หยอดเวลาไหนบ้างนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังหยอดอยู่นะแต่ว่า รู้สึกว่าคือตอนนี้แผลมันหายแล้วแต่ว่า ขั้นตอน ในการถามเขาเนี่ยเพราะว่าผมก็สงสัยอยู่ว่า เขาจะยังให้หยอดอยู่ไหมนะครับ ก็แดดเขาบอกว่าคือเราจะต้องเอามันจะมีเป็น ใบสั่งแพทย์นะครับ แล้วก็ไปติดต่อซื้อร้านขายยา ก็คือ เราจะต้องไปติดต่อก่อนแล้วทางร้านขายยาเนี่ยจะติดต่อไปทางแพทย์ ที่รักษาเราเนี่ย ว่า จะยังคงให้จ่ายยาอยู่ไหม นะฮะก็เท่าข้อมูลตรงนี้นะครับแดดเป็นคนบอกมา ทุกวันนี้ผมก็ยังหยอดอยู่ก็เอาตามนั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ผลการผ่าตัดจะออกมาเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยว มาดูกันอีกทีเนาะเพราะว่าหมอ เขาไม่ได้รับปากนะครับว่าทำแล้วมันจะ หายมันจะเห็น เป็นปกติหรือเปล่านะครับก็คือ 50-50 ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับหลังจาก ที่ผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับวันที่6เดือนมิถุนายนและเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องดวงตาอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ติดตามผมมาตลอดขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ